รับลายอ่ะรับลายเจ็บรับลายเจ็บไม่รู้ตัวไหนนะ
กูตาย
เราเหลือสองคนละเราเหลือสองคนละ
ข้างบนเหรอข้างบนเหรอ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง ข้างบนข้างบนซึ่งกูก็กำลังจะน็อกนี่แหละ
เอ้าเฮียเอ้ามันหนีมันหนี
อ้าว เฮ้ยตรงกู เจ็บเจ็บ
มันหนีเลยมันหนีเลย
น็อกสองน็อกสองน็อกสอง เดี๋ยวมันบินมาเดี๋ยวมันบินมา
มันหนีไปเลยมันหนีไปเลย
ไม่ไม่หนีหรอกมั้ง บินบินลงมาบินลงมานี่
อุ้ย
ก่อแตกตัวหนึ่ง
สแกนให้เลย
ไปไปพร้อมกันพร้อมกันไป มีคนมีคนมีคนโอ้โหเฮียโดดไม่ถึง น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
แป๊บนึงช้าตีก่อน
กูกลับมาที่เดิม
ต่อ ต่อได้เลยนะเนี่ย
มันยิงได้เหรอ
ปาระเบิดเข้าไปกูปาระเบิดเข้าไปมันฮิวมัน
ยิงได้
แป๊บนึงเจมเจมเจมใจสั่นไปยิง
ฮิว โอเคโอเคโอเค น็อกหนึ่งมันยังน็อกหนึ่งอยู่
อุ้ยสามตัวครบเลยเหรอ
ก่อแตกตัวหนึ่งก่อแตกตัวหนึ่ง น็อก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 เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
จบ ข้างล่าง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  ข้างล่างเลยโอ้ยเวน
ข้างล่างข้างล่าง
มึงรอบนนี้เลยไม่มีใครขึ้นมาหามึงได้ ไป นี่
อือ
โอ้ยเหี้ยก่อแตกแล้วด้วย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เจมเจมลึกไป ขอพิกัดหน่อย
ตรงนี้ตัวหนึ่ง เกาะขาวเกาะแตก เข่าแม่งเลย
อุ้ยไอ้เหี้ยไม่บอกเลย
น็อกหนึ่ง
เหี้ย
อุ้ยระเบิดไฟ
เหี้ยอะไรก็ได้
เดี๋ยวเฮียเอ้ยระเบิด ระเบิด
โอ้โอ้ระเบิดระเบิดเต็มไปหมดเลย
ลงล่างลงล่างลงล่างได้ยิง
น็อกหนึ่งว่ะ มันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
คนตามลงมา กล่องม่วงกล่องม่วง
เจ็บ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 เออ
เข้าบ้านกูเข้าบ้านกูเข้าบ้านรอชุบหน่อยรอชุบหน่อย กูคานเข้าบ้านอยู่รอชุบหน่อย
กูโดเกาะมาได้ว่ะ
มาแล้วบล็อกประตูโอ้ยเหี้ย
ตัวเดียวนะน่าจะตัวเดียวนะมันน็อก ไม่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 ตัวเดียวคนละตี้ด้วย
ตัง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  เก่งมากตังเอาให้อยู่ เจมเบาเจม
น็อกน็อกหนึ่ง น็อกสอง
เจมเบา
โทษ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  เราเล่นข้างบนเราเล่นข้างบน อยู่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 มีคนอยู่ ก่อแตก โดนโดนระเบิดโดนระเบิด ก่อแตกตัวหนึ่งก่อแตกตัวหนึ่ง
ล่าล่าล่า
ก่อแตกก่อแตกก่อแตกช่วยหน่อย เจ็บตัวหนึ่งเจ็บตัวหนึ่ง
ไวไปไวไป เราก็รีบ
เวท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  เวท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 เจ็บเวทเจ็บเวทเจ็บ ก่อแตก น็อกหนึ่ง สามแล้วจ้า มันโดนยิงอยู่จ้า ระวังหลังเข้าด้วย ก็แตกอ้าวน็อกเฉยเลยมีมีตัวหนึ่งฝั่งนี้
แป๊บนึงนะฮิวก่อน
มีคนมา ก็แตกก็แตก เจ็บจัดเลยไม่น็อก จบจบจบตีนี้จบตีนี้จบ
เจมไปเอาตัวนี้กัน
ใช่ใช่เวท
ไปเอาตัวนี้ไปเอาตัวนี้กูอ้อมขวากูอ้อมขวา
เวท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 เอาหน่อยเอาหน่อย ก็แตก น็อกน็อก สวยเพื่อนสวย
ต้องระวังระวัง
ก็แตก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 
ระวังข้างล่างระวังข้างล่าง
น็อกน็อกน็อกตัวไกลๆน็อกละได้บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
ว่านะนะ ไม่มีคนนะมั่นใจได้สัตว์
ใช่มีคนเห็นแล้ว
เฮ้ยมึงอย่าพึ่งดิกูชาร์จแบตหูฟังก่อน
เอาเหรอ ค่อยๆนะค่อยๆโดนโดนไฟอยู่โดนไฟอยู่
แป๊บนึง
น็อกหนึ่ง เฮียตังน็อกแน่นอน สามไปแล้วจ้า น็อกจ้าโอ้ฟรีฟรีชิบหายเลยปุ๊บ น็อกไปดิอยู่ไหนวะ
ลองสแกนไปฝั่งนู้นนะ
เออ
นู่นไงสัตว์
นั่นไงกูว่าแล้วกูคิดไม่ผิดโอ้ยยังไงยังไงก็ตาย
ตัวเดียวด้วย
กรอบฟ้ากรอบฟ้า เจ็บเจ็บเจ็บ
ชนะ
ไอ้เหี้ย
เอาชนะ รออย่างเดียว ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์
เออ
You are the Apex Champions.
แชมป์ก่อนนอนว่ะ
แชมป์แบบกูตึงๆด้วยอะ เฮ้ย